ก็ขอธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ธรรมสวัสดีมาเจอกับทุกท่านอีกเช่นเคย หลังจากที่ผ่านๆมาโดยเฉพาะในปีที่แล้วก็คือปีหกเจ็ดนั้นเราได้เจอกันเราได้คุยกันผ่าน สื่อโซเชียลมีเดียในนามของแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะในประเด็นธรรมะประเด็นทางสังคมที่เราคุยกัน วันนี้ก็เลยอยากจะคุยเราๆว่าไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาทีในประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องรอบตัวเรานี่แหละ ผู้พูดเองขอตั้งประเด็นหัวข้อพูดคุยในวันนี้ว่าเป็นเรื่องของเมื่อมนุษย์สังคม ในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป เวลาเราพูดคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ดีแล้วก็แง่ที่ไม่ดีหรือว่าในแง่ของความที่มันลดคุณภาพลง เมื่อมนุษย์สังคมในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เราจะเห็นภาพผ่านโลก จริงๆที่เราอยู่กับโลกเสมือนจริงเช่น ตามสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายเราจะเห็นภาพปฏิบัติต่อกันภาพ การสื่อสารการพูดจากันและกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งผ่านคลิปผ่านอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ ไลน์ เราจะเห็นการปฏิบัติต่อการผ่านการลงมือกระทำหรือการสื่อสารหรือการพูดการจาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความรุนแรงมีความหยาบกระด้างมากขึ้น แต่ว่า เท่าที่เราเท่าที่เห็นกันในในสื่อเนี่ย บางท่านก็ดูเหมือนว่าจะชื่นชมลักษณะแบบนั้นด้วย ฉะนั้นเมื่อเราในฐานะคนที่เฝ้าดูอยู่ในฐานะที่คนอยู่ร่วมในสังคมด้วยเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่าเมื่อมนุษย์สังคมในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราจะอยู่ใน สภาพที่มันเป็นอย่างเช่นนี้อย่างไร ประเด็นแรกเลยที่อยากจะคุยก็คือว่าเมื่อมนุษย์สังคมในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยถามว่าในมุมมองของผู้พูดเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะแบบไหน ผู้พูดเองเนี่ยมองดังนี้ครับ หนึ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่า จิตใจหยาบกระด้างขึ้น เท่าที่เห็นแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นตามข่าวสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายหรือการปฏิบัติต่อกันเนี่ย ถ้าเรามองว่าการกระทำหรือการพูดนั้นเป็นเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์หรือมีมนุษยสัมพันธ์ต่อกันและกันนั้น ถ้าเราเห็นภาพเราฉายภาพในอดีต เราจะเห็นภาพของการพูดการกระทำต่อกันนี้อีกแบบหนึ่งแต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลาเราปฏิบัติต่อกันเราสื่อสารต่อกันเนี่ย ดูเหมือนว่า สมัยก่อนสิ่งที่เราบอกว่ามันหยาบสิ่งที่เราบอกว่ามันมันไม่ใช่มันไม่โอเคเนี่ยแต่ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย กลับกลายเป็นว่ามีบางส่วนมีบางคนมีบางกลุ่มมองว่ามันดีมันก็ดีนะอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะต้องมาคุยกันว่าตกลงแล้วก็คือมันเกิดขึ้นบนพื้นฐานอะไรกันแน่ในมุมมองผู้พูดเองเนี่ยการกระทำก็แล้วแต่อย่างเช่นที่เราเห็นกันในสื่อโซเชียลมีเดียเร็วๆเนี้ยที่เป็นการตบตีกันระหว่างสามีภรรยาอย่างเงี้ยหรือแม้แต่การพูดการจาการสื่อสารการการ สั่งสอนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความ ใช้วาจาที่สมัยก่อน มองว่าเป็นสิ่งที่มันหยาบกระด้างแต่ว่าสมัยปัจจุบันกลับรับได้ ฉะนั้น เมื่อเรามาวินิจฉัยกันแบบตรงไปตรงมาว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการจาเนี่ย เรา ถึงแม้เราจะรับได้หรือยังไงก็แล้วแต่ ท้ายที่สุดแล้วสาเหตุ หรือว่าต้นกำเนิดหรือว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าที่มันทำให้เรารับได้กับรับไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรแน่นอนผู้พูดเองคงไม่ได้ไปบอกว่าการรับได้หรือรับไม่ได้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือดีแต่ผู้พูดเองกำลังจะวินิจฉัยว่าการที่เรารับได้หรือรับไม่ได้นั้นน่ะเชื่อมั่นว่าส่วนหนึ่งมันมาจากสภาวะจิตใจของเรา ในกรณีที่เรารับได้นั้นก็ต้องมาตั้งคำถามว่า สภาวะจิตใจของเราเป็นอย่างไร สมมุติว่า ก่อนหน้านี้เรารับไม่ได้แล้วตอนนี้เรารับได้ ตกลงแล้ว มันเป็นเพราะอะไรก็คงเป็นเพราะว่าสภาวะจิตใจของเราที่เรา มีมุมมองหรือมีความรู้สึก หรือมีแนวคิด ต่อเรื่องนั้นอย่างไร ฉะนั้นการที่ เราจะรับได้หรือไม่รับหรือรับไม่ได้เนี่ย ส่วนที่เป็นพื้นฐานที่สุดก็คือขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจของเรา แต่ว่าการที่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนพื้นฐานการกระทำต่อกันบนความ โกรธเกลียดกันหรือแม้กระทั่งการพูดก็แล้วแต่จะอ้างว่าหรือจะพูดว่าด้วยเจตนาดีก็แล้วแต่ ถ้าเรามองว่าถ้าเราไม่สามารถสรุปได้ว่าเท่าไหร่คือหยาบกระด้างเท่าไหร่คือ เป็นวาจาที่ไม่โอเคอย่างนี้มันก็ยากฉะนั้น การเปลี่ยนไปในสิ่งที่เราเรียกกันว่าทำให้คนหยาบกระด้างเนี้ย นั่นก็คือมันมาจากจิตใจที่หยาบกระด้างมากขึ้น ถามว่าแล้วการที่เรารับได้มากขึ้นกับความหยาบกระด้างกับความ ลักษณะแบบนี้เป็นเพราะว่า เรา มีความเคยชิน สังเกตไหมครับว่าเวลาเรารับในสิ่งที่สมัยก่อนเรารับไม่ได้สมัยนี้กับเรารับได้หรือสิ่งที่เราเคยบอกว่าไม่ใช่หรือสิ่งที่เราบอกว่าหยาบกระด้างแต่พอมาต่อมาเรารับได้เนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นหรือว่า พื้นฐานที่สุดก็คือมันมาจากความที่เราเคยชินในสิ่งนั้น เมื่อเราเคยชินเราก็เลยมองเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติไป แต่ในความเป็นจริงต้องมองย้อนกลับไปหาประเด็นแรกว่า มันเกิดขึ้นจาก ความรู้สึกของเราเปลี่ยนไปหรือจิตใจของเรานั้น ถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือว่ามันหยาบหรือมันแข็งกระด้างมากขึ้น จนนำมาสู่ความเคยชิน แล้วประการต่อมามันผนวกด้วยความเห็นแก่ตัว การที่เรา มีนัยยะของคำว่าเห็นแก่ตัวมากขึ้น แน่นอนความเห็นแก่ตัวเป็นธรรมชาติมนุษย์แต่ ในความเป็นจริงแล้วเมื่อเราเติบโตขึ้น เมื่อเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราควรจะได้เผื่อแผ่แบ่งปัน เราควรจะได้แบ่งพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นสังคม พื้นที่สังคมนี้ไม่ใช่ของเราคนเดียว หรือแม้กระทั่ง ชีวิตของเรานะครับ เป็นต้นเลย ฉะนั้นก็คือในส่วนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเพราะว่าเรามีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น จึงทำให้การ เขาเรียกกันว่าการมองการกระทำทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แล้วประการต่อมาก็คือ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การที่แต่ละคนมุ่งประโยชน์ตนเองมาก่อนเนี่ยก็ทำให้เกิดความแข็งกระด้าง การมองที่ผิดเพี้ยนไป แล้วก็เป็นการมองคนอื่นเป็น เขาเรียกกันว่ามองคนอื่นเป็นเพียงแค่สิ่งของ ฉะนั้น เท่าที่ผู้พูดนำเสนอไปเนี่ยอยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ทราบเป็นเป็นย่อๆเป็นการสรุปว่านี่แหละก็คือ เมื่อมนุษย์และสังคมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ เลวร้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยเราควรจะได้ทราบชัดว่ามันมาจากอะไร การไหลบ่าของตั้งแต่กิจหยาบกระด้าง ความเคยชินจนทำให้เราเข้าใจผิด ความเห็นแก่ตัวการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแล้วการมองผู้อื่นเป็นเพียงแค่สิ่งของนี่คือ สถานการณ์ที่เราควรจะต้องร่วมมือกันในการปรับปรุงพัฒนาให้ สังคมและมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ถ้าสมมุติว่า เราทุกคนไม่ได้มองความหยาบกระด้างของจิตใจไม่ได้มองความเคยชินจนปิดบังให้เรามองไม่เห็นความจริง มองความเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องปกติหรือมองประโยชน์ตัวเองก็เป็นเรื่องปกติหรือมิหนำซ้ำก็คือมองคนอื่นไม่ได้มีคุณค่าอะไรอันนี้ ยิ่งเป็นความยิ่งเป็นดัชนีชี้วัดว่ามนุษย์และก็สังคมเราเราเริ่มเลวร้ายเราเริ่มต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วแหละนะครับฉะนั้นก็คือนี่คือประเด็นสำคัญฉะนั้นจึงมาขอเชิญชวนให้ทุกท่านเรามาสร้างความร่วมมือร่วมใจกันในความเป็นมนุษย์ในความเป็นสังคมที่ดีงามผ่านสร้างจิตใจที่อ่อนโยนสร้างแล้วก็มองให้เห็นความจริง ลดความเห็นแก่ตัวแล้วก็มุ่งประโยชน์สังคมประโยชน์โดยรวมเป็นที่ตั้งส่วนประโยชน์ตนนั้นก็ขอให้เป็นประเด็นรองก็ขอธรรมสวัสดี